รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เรารีบตื่นแต่เช้าลุกขึ้นอย่างเบาแอปที่รักตรวจดูมือถือออไม่โดนเช็คสบายใจละรีบตั้งหลักตั้งที่ซ่อนไว้เอ๊ะหายไปไหนค้นเจออีกแล้วโทษที่รักอยากให้เธอรู้ love อยู่สุดหัวใจ
G p a s n i c e r Unlock Your Style กิฟฟารีนไฮยาเพียวเซรั่ม Natural Hyaluron ร้อยเปอร์เซ็นต์จากเยอรมนี ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน บี
โอ๊ยยังไงยังไงไปไปเฮ้ยน้องอย่าเข้าไป
อย่า
ไอ้ผู้หญิงอย่าเข้าไป
อย่า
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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
อย่าได้ไปแล้ว
เฮ้ยมือเป็นไรเปล่าฮะ
ฮะ เป็นไรไหม โอ้ยตายแล้ว น้อง มือเป็นไรปะเนี่ย
ไม่ทันเลยอ่ะ
พี่มดครับดูพี่ลิงทำครับ
ไม่ทันเลยอ่ะเร็วมาก
มือเป็นไรหรือเปล่า
นอกเหนือหน้าที่มากพี่มด
เขาหลังอย่าที่ไปงี้พวกพี่ไม่กล้าเลยทำไมหนูกล้าน
อกเหนือหน้าที่มากฮะ
นี่นี่ปกติก็ไม่เล่นนะ
มาเดี๋ยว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 ยังไงทำไมอยู่ๆใจกล้าอะไรขนาดนี้ไปดับได้ไง
ครับ
อันนี้หนูอบรมมาค่ะพี่
หนูอบรมมานะ
พี่ต้องทำนะเผื่อมีเหตุที่บ้านก็ต้องจัดการได้
หมายถึงว่า
สมมติว่าถ้าเมียพี่อยู่ตรงนี้แล้วมันมีเหตุอันนี้
พี่ก็เปิดให้แรง
นี่คุยกับเขาหน่อย
โอ้
เออสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับซานุกนักดับเพลิงที่สวยที่สุดในประเทศไทย เฮ้ยเขาน่ารักมากเลย
แล้วถ้าบ้านพวกผมไฟไหม้จะมาไหมครับ
ๆ ไปค่ะพี่ ถ้าดับดับไม่หมดก็เดินหนูค้างคืนอยู่นู่นเลย
อืมเดี๋ยวซื้อน้ำมันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะว่ากันเรื่องอื่นนะ
ครับ
เอาเป็นว่าเขาเป็นนักดับเพลิงที่สวยที่สุดในประเทศไทย
ครับ
แต่เมื่อกี้เนี่ย
เขาทำเหมือนง่ายมากนะ
เออ
ค่ะก็ถ้าสมมุติว่าเกิดเหตุใช่ไหมคะว่ามีถังแก๊สในบ้านเราเกิดรั่วหรือว่ามีติดไฟอะไรอย่างเงี้ย
ไฟไฟติดแบบเมื่อกี้
ติดเมื่อกี้เลย ก็เวลาถ้าเราจะเข้าไปปิดนะคะ เราก็ต้อง safety ตัวเอง โดยการที่พอเข้าไปใกล้ปุ๊บย่อลงเพื่อเผื่อถ้าลมมันตีกลับมาไฟมันอาจจะโดนใบหน้า
คือบางทีมันมีลมหวนได้
ใช่ค่ะ ย่อไปปุ๊บจับแค่นี้ค่ะสามนิ้วนี้
จับแค่สามนิ้ว
ใช่แล้วหมุนไปทางนิ้วก้อย
โอ้มีพวกด้วยผัวผัวเข้ามาเฮ้ยเดี๋ยวผัวเข้ามาผัวเข้ามาใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
เอาไม่เกี่ยวนะ
ทีมงาน
เอาทีมงานนะทีมงานแล้วแล้วเดี๋ยวลองจุดใหม่ใช่ไหมลูกพี่ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปดับแบบซานุกได้ไหม
เอาเดี๋ยวไงผมส่งตัวแทนผู้หลักผู้ใหญ่แล้วกัน
เอาเลยดูต้นทางให้
เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกทีก่อนช้าๆถ้าใช้มือขวา
ครับผม
ให้หมุนไปหานิ้วก้อย ถ้าใช้มือซ้ายให้หมุนมาหานิ้วโป้ง
ครับ
จับจีบจับจกเหมือนกับจับจกข้าวเหนียว
ครับ
ครับ
ครับอย่าเอามือไปกำที่หัวบัว อย่างเดียว
ห้าม
ห้ามกำเพราะว่าจะเกิดเกิดอันตรายกับตัวเองการเข้าไปก็เหมือนที่ผมบอกว่าต้องจบนาฏศิลป์นิดนึงลำเข้าไปอย่างนี้
โอเค อ่า
แล้วเข้าด้านนี้อย่าเข้าด้านข้างทั้งสองข้างหรืออย่าเข้าด้านหน้า เพราะมันจะเกิด
เราต้องดูด้านไฟและลมที่เข้ามา
ใช่แล้วดูทิศทางของลมด้วย
โอเค โอ้ย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โคตรแรงเลย
แล้วไงอ่ะ
ทำเหมือนง่ายอ่ะ
ปั๊บ
พอบ้านลิงรายการนี้ไงพี่ทำดิ
หัวหน้า
ผมยังไม่มีลูกเลย
เจ้าของรายการนะ
ผมยังไม่มีลูกเลย
ไอ้พวกนี้ กูรู้แล้วทำไมกรุงศรีอยุธยาถึงแตก ลองดิโอนแล้วไหมโอนแล้วไหมถ้างั้น เอาซะหน่อย อ้าว
โอ้
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยเห็นพี่เขาเอามือบังไฟไว้ให้เรือ ทุเรศจริงเลย
เอาไงคุณแทบไม่ได้
แก๊สรั่ว
ลักษณะแบบนี้ก็คือ
ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น
อย่างแรกที่สำคัญเลยผมว่าสติ
ใช่
แล้วก็ตามที่พี่เขาบอก
ใช่แต่ตอนนี้พี่สนุกพี่สนุกจะแบบว่าเวลาใช้ถังแบบดับเพลิงอะไรเงี้ย
ค่ะ
ลองจัดสักหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
โอเค เอาแล้วตอนนี้คือเห็นไฟไหม้อยู่นะสนุกแล้วเราจะต้องทำไงเรามีถังดับเพลิงนี้แล้ว
วิธีการใช้ก็คือนะคะ
ครับ
ปลดสลักออกก่อนค่ะ
ปลดสลักออก
ใช่ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่เป็นฉีดนะคะตัวนี้จะเป็นถัง
ครับ
ซี โอ ทู
แล้วก็ทีนี้เราต้องจับตรงนี้ห้ามจับตรงปลาย
ใช่ค่ะ ต้องจับตรงต้น เพราะว่าด้วยความที่มีความเย็นสูงอะค่ะ ถ้าเราจับตรงนี้ปุ๊บ เนื้อเราอาจจะติดแล้วก็หลุดไปกับกระบอกได้
อ่า
เอามา โอเค
ก่อนเข้าเราก็ต้องดูทิศทางของลมด้วยอะค่ะ
ครับ
เราต้องอยู่เหนือลมนะคะอย่างลมไปลมไปทางนู้น
อันนี้เราดึงสลัก
อันนี้ดึงแล้วค่ะ
ดึงสลักเรียบร้อยดึงสลักเรียบร้อย
ค่ะ
ฮะ
จบ
แค่นี้จบเลย
ค่ะ
อ๋อสมมติสมมุติว่ามันมีสลักอยู่อย่างนี้เราต้องเอาสลักออกก่อนเพื่อเราจะ
มาใหม่
ใช่ค่ะ
กดได้ใช่ไหมพอถึงเวลาเราก็ทำแบบนี้
ใช่ค่ะ
ครับผมคุณลิง
ลองดูไหมลองดูไหม
ครับเอาเลยฮะ เออ
ดับแล้ว เฮ้ยเฮ้ยพี่พุทธพี่พุทธลองดิพี่พุทธ
อ้าวติดอีกแล้วครับพี่ติดอีกแล้วติดอีกแล้ว
อ่า
โอ้ดับเลยว่ะ
เรียบร้อย
เฮ้ยเก่งมาก
ยังไงอ่ะ
เอายังไม่หมด
ครับผม
จิตที่ฉีดที่ฐานของไฟ
อยู่เหนือลมอยู่เหนือลม
ค่ะ เอาฉีด
อ่า
เช่งแล้วก็กด
เลย
อ้าวขอบคุณเจ้าหน้าที่ด้วยนะ
อ่า
ขอบคุณนะครับพี่ๆที่มาช่วยกันนะฮะขอบคุณมากเลยแล้วก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับถังดับเพลิงนะฮะแซทเทิลนะครับผมขอบคุณนะคร
ขอบคุณครัับ
บ โอ้โหเอาถังดับเพลิงมาให้เราสาธิตกันด้วยนะ
จากร้อนๆเมื่อกี้นี้ครับเข้ามาอยู่ตรงนี้เย็นไหมฮะ
ชุ่มฉ่ำค่ะพี่
อ่า
โอเคอยู่นะแต่ผมว่าชุดไม่ได้
นี่ก็ชุดในการปฏิบัติ
ใช่
หน้าที่ของเขาไง
นักดับเพลิงไง
อยากให้เหมือนชุดในไอจี
ดับเพลิง ไอจีเขาเป็นยังไงฮะพี่ลิง
ไอจีโอ้โหมีเป็นส่วนตัวเยอะมากเลย
ลาฮะ
ผมขอชุดแบบนั้นได้ไหมครับขอเชิญเปลี่ยนชุดตรงนี้เลยครับผม
เออ
เออไม่ไม่น่าเชื่อไงเขาเป็นแบบว่าคนน่ารักแล้วตอนนี้เป็นกระแสเลยนะ
ครับ
ล่าสุดเนี้ยคือไปช่วยที่ไหนมานะดับไฟอะตากสินนะใช่ไหมพี่โจ๊ก
ที่ ซอยตากสินยี่สิบสามค่ะ
วันนั้นเกิดอะไรขึ้น
ก็คือตอนนั้นเนี่ยคือนุกเนี่ยยังไม่รู้หรอกว่ามีไฟไหม้จังหวะว่าเปิดมา Facebook แล้วเจอไลฟ์สดเพื่อนไลฟ์สดกำลังไปก็เลยเอ้ยที่ไหนทำไมเราไม่รู้เรื่อง
อ่า
เสร็จปุ๊บก็เลยดูเสร็จเพื่อนบอกตอนนี้ขอว่าเจ็ดก็คือขอกำลังเสริมแล้วก็เลยออกไปช่วยเขา
โอ้โห
คือไหม้ไปเยอะมากใช่ไหมสนุก
ใช่ค่ะประมาณแปดสิบกว่าหลังคาเรือนได้ค่ะ
โอ้โห
โอ้แล้วภาพที่คนแชร์สนุกเองเยอะๆนี่คือภาพไหนฮะ
ก็คือรูปที่แชร์คือปกติเวลาเราไปเคสอะค่ะก็จะลงแบบว่าใน Facebook ส่วนตัวของเราอยู่แล้วว่าเราไปเคสนี้มาไปทำอะไรมาก็จะลงรูปไว้อย่างเงี้ยค่ะแล้วจังหวะว่าก็มีคนเข้ามาแชร์แล้วไม่รู้ไปแชร์อีท่าไหนกันก็แบบโอ้โหไป
อ่า
ห้าพัน กว่าแชร์
โอ
ครับ
อืมเย้
ค่ะ
เยอะมากนะ
อะมากเลย
เป็นทำมากี่ปีแล้วครับสนุกครับ
ตรงนี้อยู่ที่สิบห้าปีค่ะ
โหตั้งแต่
เหรอตั้งแต่อายุเท่าไหร่
สิบสามค่ะ
โห ถามแทนคนทั้งประเทศเลย
ให้เต็มที่เชิญ
ตอนนี้มีแฟนหรือยังครับ
G Plus Sneaker Unlock Your Style คอดี้พัสถังเช่าที่อาจารย์วิโรธมั่นใจ คอร์จิคอลลาเจนจากอามาโด ชงแล้วใสไม่มีสี
จุดเริ่มต้นของการมาทำดับเพลิงตั้งแต่อายุสิบสามนี่มันเริ่มมาจากอะไรฮะ
ก็คือตอนแรกเลยมีก็รู้จักกับพวกเพื่อนทีมงานเมื่อสักครู่เนี้ยค่ะ
ครับ
อ่าฮะ
อ่ารู้จักเสร็จคือพวกเขาจะโตกว่าหนูห้าหกปี
ครับ
อ่าแล้วทีนี้ก็เลยเข้ามาปุ๊บทีเนี้ยจังหวะวันแรกที่มาเนี่ยเพื่อนบอกมีเคสพอดีไฟไหม้เราก็อุ๊ยไฟไหม้อยากรู้อยากเห็นแบบตื่นเต้นอะไรอย่างงี้ไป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 เป็นชุมชนเนี่ยค่ะเสร็จปุ๊บไปถึงเราก็อุ๊ยแล้วต้องทำยังไงอะคือไฟด้วยคนก็วิ่งกูกันออกมาก็เลยแอบไปอยู่ข้างบ้านข้างๆบ้านเขาที่ไหม้หลังสุดท้ายอะค่ะ
อ่า อ่า
เสร็จปุ๊บจังหวะว่าเอ้ยได้ยินเสียงลูกแมวร้องเราก็มองหาว่าแมวที่ไหนก็เลยมองอ๋อเห็นลูกแมวสองตัวอยู่ใต้ถุนบ้านเขาเราก็เลยมุดไปใต้ถุนบ้านเขาไปช่วยแมวออกมา
อืม
นั่นคือเคสแรก
เคสแรกเลย
ทีแรกก็ได้
เคสแรกช่วยชีวิตแมวสองตัว
ช่วยชีวิตแล้วนะ
ตอน
เออ
ค่ะ
อายุสิบสาม
ใช่ค่ะ
เด็กมากด้วยนะ
อืม
เด็กอายุเท่านี้เวลาไปเจอเหตุการณ์ใหญ่ๆแบบนี้ไม่กลัวเหรอฮะ
ก็ตื่นเต้นค่ะแบบเราเราแค่ตกใจมากกว่าแต่ด้วยความที่เราอยากรู้อยากเห็นมากกว่าก็เลยแบบอยู่ได้ใช่ค่ะ
นอกจากดับไฟตามอาคารบ้านเรือนแล้วเนี่ยรับดับไฟในใจคนไหมครับผม
นั่นแน่
สคริปต์เขียนมา
สคริปต์ไม่มี
ไหนไหนไม่มี
ไม่มีรับรับใส่ใจใจคนไม่มี
มีเรื่อง
ไม่มี
มีเรื่องสะเทือนใจ
อันนี้ความรู้สึกล้วนๆเลย
มีเรื่องสะเทือนใจไหมฮะ
เหตุการณ์น่ะเหรอหมายถึงอะไร
เหตุการณ์เพราะว่าเขาช่วยมาเห็นว่าไม่มีเคสเสียชีวิตก็ก็เยอะแยะแต่ว่าบางที
อืม
มันไม่ได้โชคดีทุกครั้ง
ถูกเหตุการณ์สะเทือนใจที่พี่โจ๊กถามคือที่ไหน
ก็จะเป็นสติกาค่ะ
โอ
โอ้โห
้ กี่ปีแล้วซันติก้า
ตอนนั้นหนูอายุสิบหกอะค่ะ
วันนั้นเป็นเป็นเป็นยังไงบ้างครับที่มันสะเทือนใจ
ก็พอเราไปถึงเนี่ยปุ๊บคือตอนนั้นไฟมันยังยังดับไม่ได้ใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีแบบคนที่เขายังแบบออกมาไม่ได้ เขาก็ร้องกรีดร้องกัน แล้วก็แบบตะเกียกตะกายขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วด้วยความที่ตอนนั้นหนูยังไม่ไม่ได้ชำนาญตรงนี้มากพอ คือเราอยากช่วยแต่แบบ มันช่วยไม่ได้ทั้งหมดอะพี่ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าทำไมเราทำได้แค่นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมมันเหมือนมันเป็นความรู้สึกแบบเจ็บใจตัวเอง
ใช่ค่ะ
แล้วก็รู้สึกเจ็บปวดที่เห็นเขาทรมานมันได้ยินเสียงตลอดเวลาใช่ไหม
ใช่ค่ะ ทั้งเสียงทั้งกลิ่นทั้งภาพคือเราจดจำมา
คือเรามองเห็นเลยว่าคนอยู่ในนั้นน่ะออกมาไม่ได้แล้วไฟกำลังลุกเขา
ใช่ค่ะ
เห็นสภาพที่เขาทุรนทุรายอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ ก็คือทั้งกลิ่นเลือดกลิ่นอะไรคือแบบมาหมด แล้วคือทำให้เราแบบ อยู่อย่างนั้นอะจมปักกับความรู้สึกตรงนั้นไปประมาณสองอาทิตย์อะค่ะ เราก็มาคิดทบทวนว่าในเมื่อตรงนี้เราทำได้แค่นี้เราต้องพัฒนาให้มากกว่านี้เพื่อในเคสต่อๆไปจะลดความสูญเสียให้ได้มากที่สุดอะค่ะ
อืม
อ่าแล้วตอนนี้นะฮะอาชีพหลักจริงๆทำอะไรครับ
ตอนนี้เป็น Marketing Sale ค่ะ เซลล์เนี่ยเราทำเป็นงาน
อืม
อ๋อ
ประจำใช่ไหมคะ
ครับ
เสร็จปุ๊บก็ถ้าเวลาว่างหรือว่าแบบเป็นเคสที่ใกล้ๆที่เราไปทำงานเงี้ยค่ะ เราก็ไปได้ค่ะ
อ่า
ครอบครัวว่าไงบ้างครับที่เรามาทำอาสาเป็นนักดับเพลิงแบบนี้ฮะ
ตอนแรกก็แบบโหห้ามเลย
อ่า
กลัวเป็นห่วง
อืม
ลูกสาวหน่อย
ลูกสาวไงแล้วน่า
ใช่
อืม
รักด้วย
แล้วตอนแรกตอนเราไปคือเราสิบสามไงเขาก็แบบโอ้ยยังเด็กอยู่เลยทำไมต้องออกไปกลางค่ำกลางคืนบางทีก็แอบหนีออกจากบ้านไปอย่างเงี้ย
หนีไปดับเพลิงโถ
หนีไปทำความดีแต่
แม่คุณหนีไปทำความดี
พ่อพ่อแม่ก็แบบหัวอกอะเนาะก็อดเป็นห่วงไม่ได้อยู่ดี
คือตอนแรกเขารู้ไหมว่าเราไปทำดับเพลิง
ใช่ ตอนแรกไม่รู้นึกว่าเราแบบออกไปเกเรกับเพื่อนใช่
ไปเที่ยว
ทีนี้ปุ๊บเริ่มมีข่าวเข้ามา เพราะว่าแบบคุณพ่อก็เคยทำมูลนิธิมูลนิธิหนึ่งเขาก็มีคนรู้จักเนาะอ่าเขาแบบอุ้ยเหมือนเห็นลูกสาวไปนี่เลยเขาก็ไปทำอะไรมาเมื่อคืนไปไหนมาอะไรเงี้ยก็บอกอ๋อไปดับไฟมาเขาบอกดับไฟอะไรรู้ไหมว่าไปทำอย่างเงี้ยเงินก็ไม่ได้เหนื่อยก็เหนื่อยหิวก็ต้องกลับมากินที่บ้าน
อ่า อืม
ก็เลยแบบแต่มันได้บุญนะบอกโอ้ยยังเด็กยังเล็กไม่ต้องทำหรอกเป็นห่วงรู้ไหมมันอันตรายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ว่าดุเราเนาะเราก็ไม่ฟังเราก็ไปอีกไปเรื่อยๆจนเหมือนเขาแบบเอื้อมแล้วอะค่ะ
อืม อืม ตอนนี้
อ๋อ
เขาก็เลย
พ่อกับแม่ว่าไง
แบบเออดีแล้วลูกดูแลตัวเองนะ
ห้ามไม่ได้ก็อ่ะเขาเรียกผลักดันไป่เลยอ่ะ
ใช
ผมมีเรื่องอยากรู้อีกแล้วถามแทนคนทั้งประเทศเลย
ให้เต็มที่
เชิญ
ตอนนี้มีแฟนหรือยังครับ
ต้องเรียกว่าคู่สายค่ะ
คู่สาย
คู่สาย
มันเป็นศัพท์
ใช่ค่ะ
ศัพท์ถ้ามีแฟนถ้า
เป็นศัพท์ของนักดับเพลิงเหรอ
ถ้าใครมีแฟนเรียกมีคู่สายยัง
คู่สายคู่สายค่ะ
อ๋อ
แล้วมีคู่สายยังครับ
มียังฮะ
มีหลายคู่เลยค่ะ
เฮ้ย
เพื่อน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 
เท่านั้นยังไม่มีแฟนเป็นตัวเป็นตนเหรอ
ก็มีคุยค่ะ
อ๋อมีคุย
อืม
อ๋อสเปคเป็นแบบไหนฮะ
สเปคขอเอาที่แบบว่ารับเราได้ในสิ่งที่เราชอบอะค่ะแค่นั้นพอ
อืม
ชอบอะไรครับ
นั่นนะ เออชอบคนสูงหรือคนเตี้ยครับ ต่อไปจะได้สบายใจ
เอาเอาแบบว่าไล่เลี่ยไล่เลี่ย
อ๋อ
เออ
อ๋อ
มึงหมดสิทธิ์ละ
คุณกับพี่โจ๊ก happy มากที่พี่ติดต่อให้ น้องสนุกบอกรายการมันได้อะไรเยอะดีขอบคุณพี่ลิงมากเลย
อะไรของไอ้ตีเนี่ยวะ เอาวันนี้สนุกขอบคุณมากนะครับที่ให้เกียรติรายการเรานะครับขอบคุณขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับคู่ไม่เคยแบบว่าป่วยหรืออะไรเลย
ไม่ที่สำคัญคือ
ชีวิต
เออ
ตกใจมากเลยอามาโดค่ะ เป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของ
ครับ นี่ ten fight ten นี่เลย
เท็นไฟเท็น
ผมเป็นตัวแทนของอามาโดขึ้นชกดีกว่า
อ๋อ
ไม่ต้องให้ไม่ต้องให้บอสขึ้นไปเจ็บตัว
มันไส้อะ
อ่า
เดี๋ยวผมไปเจ็บตัวแทนบอสเอง
โอ้โห
ไอ้นี่เป็นงาน
ไม่แต่ว่าจริงๆต้องบอกว่าที่ที่ตัดสินใจสปอนเซอร์เนี่ยเพราะว่าปีนี้เรารู้สึกว่าเราได้สร้างกำลังใจดีๆแล้วก็รู้สึกว่าหลายคนเนี่ยเริ่มหันมาใส่ใจตัวเอง
ค่ะ
ครับ
อืม
เพราะว่ากินคอลลาจิคอลลาเจนแหละทีนี้มันก็เป็นโอกาสที่แบบว่าอะไรก็ได้ที่ทำให้คนมั่นใจแล้วหันมาออกกำลังกาย
อืม อืม
จะวิ่งก็ได้จะชกมวยก็ได้หรืออะไรก็ได้นี่นะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยต้องบอกว่านี่เลยครับจากแรงใจของคนทั้งประเทศครับวันนี้คอลลาจิคอลลาเจนได้ตำแหน่งนะครับเป็นคอลลาเจนอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะฮะซึ่งล่าสุดเนี่ยนิตยสารมาร์เก็ตเทียไปถามคนไทยว่าถ้าจะยกให้คอลลาเจนสักหนึ่งยี่ห้อเป็นที่หนึ่งของไทยคิดว่ายี่ห้ออะไรก็นี่เลยครับ
อืม
number one brand Thailand นะครับคอลลาจิคอลลาเจนจากอามาโดได้รางวัลนี้มานะครับซึ่งวันนี้ครับเหมือนเคยครับผมแม้เวลาจะน้อยเราก็จะชงพิสูจน์ให้ดูครับเพราะว่าสูตรนี้เราได้คำโฆษณาอนุญาตอาหารให้
ครับ
อืมอืม
พูดได้เลยนะครับว่าเป็นคอลลาเจนที่ชงแล้วใสไม่ใส่สีไม่มีน้ำตาลแล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยอย่างที่ทราบกันนี้ว่าผมก็ทำให้คุณพ่อผมทานนะครับแต่ว่าก่อนที่จะทำให้คุณพ่อทานเนี่ยต้องบอกว่าเราก็วิจัยกันนานนะโดยที่เราใช้โรงงานในระดับมหาชนนะครับเป็นโรงงานที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับพออยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยไม่ว่าจะนำเข้าวัตถุดิบแค่ไหนปริมาณยังไงเนี่ย
อืม อืม มันต้องได้มาตรฐาน
ต้องมีใบการันตีถูกต้องก็เนี่ยเอามาจากญี่ปุ่นเลยนะครับแล้วก็เรื่องของการปลอดเชื้อห้องบรรจุเครื่องจักรนี่โอ้หลายสิบล้านนะครับก็ยังมีมีเราที่เดียวที่สามารถรองรับนวัตกรรมนี้ได้นะครับแล้วก็พอคุณพ่อทานต่อเนื่องเนี่ยหนึ่งปีนะครับออกกำลังกายวันละครึ่งชั่วโมงแล้วก็เลยส่งเรื่องราวดีๆไปทั่วประเทศเลยนะครับอย่างแม่เล็กนะครับก็เป็นแม่ค้าขายติ่มซำนะครับยืนวันละแปดชั่วโมงต้องบอกว่าวันนี้ตอนนี้ทุกคนดูพ่อบ้านงานเข้าอยู่เนี่ยผมเชื่อว่ากำลังแบบจะจะซักผ้าเลยอ่าซักผ้าหรือไม่ก็กำลังจะล้างจานเลยหรือกำลังจะกวาดพื้นนะครับหรือว่าเพิ่งส่งลูกไปที่โรงเรียนนะครับก็เรียกว่าใช้ทุกข้อของร่างกายเพราะว่าคอลลาเจนเนี่ยพออายุยี่สิบห้าสร้างได้น้อยลงนะครับจริงๆแล้วคอลลาเจนเนี่ยเป็นส่วนประกอบของน้ำในข้อเราตามทุกข้อเลยข้อนิ้วข้อเท้าเนี่ยนะฮะ
อือฮึ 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 ค่ะ ค่ะ
พอแม่เล็กครับไม่ได้ดูแลตัวเองครับผมแล้วก็ทำงานหนักครับเลยหยุดเต้นลีลาศไปแต่ท้ายที่สุดเนี่ยก็กลับมาเต้นนะฮะเพราะว่า
อืม
พอ
เออ
อืม
ทานกระป๋องสีทองแล้วรู้สึกว่ามั่นใจดูแลตัวเองทานอาหารครบห้าหมู่ออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ส่งเรื่องราวดีๆแบบนี้เนี่ยจนตอนนี้ครับมีกลุ่มลูกค้าที่มีการส่งคลิปมาที่บริษัทแบบมีนัยยะคือเป็นคุณแม่หลังคลอดที่คุณลูกเนี่ยนะครับหย่านมแล้วนะครับเพราะว่าพอเรียกได้ว่ายังไงอะพอ
อือฮึ ต้องกลับมาดูแลตัวเองหลังจากที่
โอ้จริงๆอย่างอย่างภรรยาผมเนี่ยพอคลอดลูกไปนะก็จะมีช่วงหนึ่งที่เขาหายไปจากสื่อเลยเพราะเขาไม่มั่นใจไงบางที
อือฮึ
อ๋อเหรอ
ฮอร์โมนสวิงบ้างร่างกายนู่นนี่นั่นนะฮะแต่ว่าตรงเนี้ยพออ่า
ลูกหย่านม
ใช่ครับอย่างคุณแป้งเนี่ยนะครับก็พอลูกหย่านมปุ๊บอุ้มลูกยิ่งอุ้มลูกนะเหมือนยกลูกเหล็กสิบกว่ากิโลตลอดเวลาแต่ด้วยสัญชาตญาณความเป็นแม่ไงว่ายังไงก็ต้องอุ้มแล้วก็ไม่อยากให้ลูกเนี่ยไปล้มไปอะไรนะครับแต่ว่าเราลืมไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยการยกอะไรสิบกว่ากิโลตลอดทั้งวันเนี่ยก็
อือฮึ อือฮึ ทั้งยกทั้งก้มคุณลองคิดดู
อ๋อ
ข้อเนาะ
ใช่โอ้ทีนี้ก็
อืม
ฮะ
ดูแลตัวเองนะครับด้วยคอลลาเจนกระป๋องสีทองทุกวันนี้ก็เลยมั่นใจมากขึ้นนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าตอนนี้กินทุกที่ทั่วไทยแล้วนะครับล่าสุดนี่ไปถ่ายรายการนะเกี่ยวกับอาหารนะครับไปถึงที่ท่าฉลอมนะพ่อแม่ก็เดินออกมานี่ร้านฉันกินของเธออยู่นะ
อือฮึ เรียกเรียก
เออ
อ่า
เรียกเรียก
ไปที่จังหวัดน่านนะครับเจ้าของร้านข้าวซอยนะครับก็กำลังแกะกล่องเลยนะฮะเป็นคอลลาเจนกระป๋องทองแล้วก็ภาคใต้นี่ล่าสุดก็มีทำขนมลานะก็ใช้กระป๋องทองนี่แหละเป็น
อือฮึ
เออ
อุปกรณ์จริงๆกระป๋องทองนี่ก็ไปทำกระปุกได้
เจาะ
เออ
ไปเออไปปลูกต้นไม้ได้หมดเลยนะครับ
รู
ครับ
แล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของผมมากๆเลยนะเป็นการที่รู้สึกว่าเราเลือกพรีเซนเตอร์แล้วแบบมันไม่ใช่แค่เรื่องแบบเอ่อเรื่องการตัดสินใจอะแต่มันเป็นเรื่องดวงด้วยนะฮะนี่เลยนะครับใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนะครับล่าสุดเนี่ยได้รางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมนะครับในนาฏราชครั้งที่สิบเอ็ดนะเป็นคนที่ทำงานหนักมากนะปกติเนี่ยเวลาแบบว่าตั้งแต่เซ็นสัญญากันเนี่ยยังไม่เคยกินข้าวสักมื้อเลยแต่
อือฮึอือฮึ
อ่าฮะ
เวลาคุยกันก็คือเออเดี๋ยวนัดกินข้าวกันนะเดี๋ยวนัดกินข้าวกันนะวันนี้ก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกคนครับโปรโมชั่นวันนี้ชื่อโปรว่าซื้อสองแถมห้า
ครับผม เฮ้ย
จะแถมอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับวันนี้เนี่ยบอกก่อนเลยหนึ่งกระป๋องนะครับ
ว่ากัน
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ สองกระป๋องเนี่ยนะครับ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับวันนี้จ่ายแค่สองสามแปดศูนย์นะครับคือ สองพันสามร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นแถมฟรีไปเลยอีกสามกระป๋องกินได้ห้าเดือนนะครับและเท่านั้นไม่พอนะครับนี่ครับช่วงนี้
โอ้ โห มาแล้วมาแล้ว
รัฐบาลบอกว่าให้หยุด
ทุกคนรอคอย
ให้หยุดเดือนละสามวันสี่วันนะครับเราต้องมีอาวุธคู่กายคือกล้องฟิล์มนะครับใส่ฟิล์มปุ๊บแล้วก็บิดบิดเอาไปดำน้ำถ่ายรูปได้เลยนะครับอันนี้กล้อง
เออ เออ
มอง
ทอยแล้วก็ร่มแคปซูลนะครับ
อือฮึ
อ่า
กางขึ้นมานะครับกันได้ทั้งฝนกันได้ทั้ง ยู วี นะครับ
ครับ
อือฮึ
มาในรูปแบบแคปซูลนี้พกได้อันนี้แถมไปอีกสองชิ้นรวมแล้วเป็นซื้อสองแถมห้าทั้งหมดแปดพันเก้าร้อยสามสิบเก้า จ่ายราคาเดียวครับ สองพันสามร้อยแปดสิบ นะครับ พร้อมแล้วโทรมาเลยครับที่ ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า นะครับ หรือ ไลน์ แอด อามาโด เก้าเก้า นะครับ ซึ่งการสั่งของของ Amado เนี่ยง่ายมากนะครับ โทรมาบอกแค่ชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรนะครับ ไม่ต้องจดเลขบัญชี ไม่ต้องกังวลว่าโอ้ตู้ เอ ที เอ็ม ใกล้บ้านที่สุดอยู่ที่ไหนไม่ต้องเลยนะครับ
อือหือ
บอกแค่ชื่อที่อยู่เบอร์โทรที่ ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า เนี่ยนะครับ พนักงานจะเอา ห้า กระป๋องทองนะครับ
อือหือ
กับร่มและกล้องเนี่ยนะครับ ทั้งหมด เจ็ด ชิ้นนะครับ ซื้อ สองแถมห้า ไปให้ดูที่บ้านค่อยจ่ายเงินเพียง สองพันสามร้อยแปดสิบบาท แล้วถ้ายังไม่มั่นใจครับนี่เลยฮะ
ใส
ชงแล้วใสไม่ใส่สีไม่มีน้ำตาลแล้วก็ความรู้สึกส่วนตัวคือไม่มีกลิ่นคาวนะครับ
กิ๊ก
ครับ
หนึ่งกระป๋องเนี่ย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นมิลลิกรัมบวกวิตามินซีในคอลลาเจนกระป๋องสีทองแบบนี้นะครับ
อืมอือหือ
วันนี้คุณจะได้โปรโมชั่นที่เรียกได้ว่าไปหาหน้าร้านเนี่ยเรามีสาขาทั่วประเทศ สี่สิบสอง สาขานะทุก
ค่ะ
ครับ
เซ็นทรัลทุกเดอะมอลล์นะครับหลายคนชะล่าใจบอกโอ๊ยต้องมั่นใจคุณเชนต้องมีของให้ที่แถวบ้านไม่มีครับ
ไม่มีนะคะ
ต้องโทรมาในพ่อบ้านงานเข้าใน สอง นาทีสุดท้ายนี้เท่านั้นนะครับ
ครับ
ซื้อ สอง แถม ห้า ครับ ซื้อ สอง กระป๋องทานได้ สอง เดือน แถมฟรีอีก สาม กระป๋องทานได้ สาม เดือนรวมแล้ว ห้า เดือน แล้วก็ร่ม หนึ่ง ชิ้นนะครับ แล้วก็กล้องอีก หนึ่ง ตัวรวมแล้ว เจ็ด ชิ้นนะครับ พร้อมแล้วแค่ สองพันสามร้อยแปดสิบ บาทกำลังจะบอกเบอร์อีกรอบนึงนะครับ โทรมาที่ ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า หรือ ไลน์ แอด อามาโด เก้าเก้า นะครับ ถ้าวันนี้ยังไม่สะดวกนะครับ สามารถจองสิทธิ์ไว้ก่อนได้นะครับ แล้วก็โทรนัดกันได้เลยว่า เอ้ย อยากจะให้ไปส่งของวันไหนนะครับ แล้วก็ไม่มีค่าส่งด้วยนะ พนักงานรับสายก็ของเราเอง
ใช่ค่ะ
ถูกอบรมโดยแผนก อาร์ แอนด์ ดี แล้ว แล้วพนักงานขนส่งครับ ก็ของเราเองครับพอสั่งปุ๊บเนี่ยบอกแค่ชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะ
อือฮึ
พนักงานที่บริษัทเนี่ยไปเคาะประตูบ้านนะครับ เอาของ เจ็ด ชิ้นให้ จ่ายราคาเดียวครับ สองพันสามร้อยแปดสิบ พร้อมแล้วโทรมาให้ทันครับที่ ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า หรือ ไลน์ แอด อามาโด เก้าเก้า นะครับ
วันนี้โปรคุ้มมาก ๆ เลยนะครับขอบคุณพี่เชนด้วยนะ
ครับขอบพระคุณเหมือน
ขอบคุณ
ครับ
กันครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนะค
ขอบคุณด้ว
ขอบคุณครับ
ะ
ยนะครับ
ขอบคุณครับ
ติดตามกันได้ใหม่นะครับ ผมสำหรับพ่อบ้านงานเข้านะครับ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับเก้าโมงห้านาทีนะครับ ทางช่อง เวิร์คพอยท์ หมายเลข ยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็ติดตามย้อนหลังได้นะครับ Facebook Fanpage พ่อบ้านงานเข้านะครับ แล้วก็เพจ Link Channel YouTube Link Channel วันนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พ่อบ้านงานเข้า